สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ห้าร้อยเก้ากันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผมตามที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบหกตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่หลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมที่ได้เช่าบูชาไปก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆรับชมให้ชอบใจรับชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมเพื่อที่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมจะขออนุญาตนะครับนำกรอบประกาศนียบัตรให้ดูกันก่อนนะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับ เอ่อเหรียญรุ่นโยนสะนะครับผมหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะครับวัดบ้านไร่นะครับผมเป็นปีหนึ่งเจ็ดนั่นเองนะครับผมเหรียญนี้นะครับ รุ่นขุดสะรุ่นโยนสะนั่นเองนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมถ้าหากท่านได้เช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ เก้าร้อยบาทนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจก็ให้ในราคานี้นะครับผมเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สามารถดูสามารถชมกันได้เลยนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผมลองสอบถามเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆดูรูปภาพกันก่อนได้เลยนะครับผม หรือว่าจะดูในวิดีโอแบบชัดๆก็ได้นะครับผมผมลงกล้องไว้ให้ชัดๆทุกมุมเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นด้านหลังนะครับเป็นรุ่นปีหนึ่งเจ็ดนะครับรุ่นพิเศษนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม หลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม องค์นี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆนี่นะครับ เอาแปดร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วกันนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับนี่นะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับ แต่อันนี้จะออกที่วัดสระแก้วนะครับพี่ๆเป็นรุ่นโยนสระหรือว่ารุ่นขุดสระนั่นเองนะครับผม หากท่านใดสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สองนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคงนะครับผมนี่นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขสองนี้นะครับขออนุญาตนะครับ นี่นะครับผมเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆหลวงพ่อคงนะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม หลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆ ปีสองสี่แปดสี่นะครับผมหลวงพ่อคงรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สิทธิ์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะครับผมพ่อคงนะครับ ลาผลพูนทวีนะครับผมห่วงเชื่อมนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจนะครับผมรายการไหนก็สามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนที่จะเช่าบูชาก็ได้นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมหมายเลขสามนะครับรายการนี้จะเป็นปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับผมเนื้อผงเกสรหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมจัมโบ้หนึ่งนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆฝังตะกรุดสองดอกตรงนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมรายการนี้เป็นรายการที่สามนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสี่นี้นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นปีสองสี่หกห้านะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผม อี พี นี้ผมมีมาแบ่งปันให้สองรุ่นนะครับ องค์ละนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจสององค์นะครับหมายเลขสี่กับห้านะครับผมผมให้ที่ราคาสององค์แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมวัดคงคารามนะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่สี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ห้านะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นสองนะครับพี่ๆองค์นี้ก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมถ้าหากว่าสนใจสององค์นะครับ มีราคาพิเศษให้นะครับผมสอบถามเข้ามากันดูก่อนได้นะครับพี่ๆ เอาที่พี่ๆชอบใจนะครับผม ท่านใดถูกใจรายการไหนสนใจรายการไหนก็พูดคุยกันได้นะครับผมยินดีมากๆนะครับพี่ๆพูดคุยกับพี่ๆนะครับผม รายการนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบนะครับ อ่าสนใจสองเหรียญก็แปดร้อยบาทนะครับผมถัดมาครับเป็นพระสมเด็จนะครับผม รายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับพี่ๆรายการที่หกนะครับผม ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ พระสมเด็จนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับ เอาที่พี่ๆนะครับผมชอบใจเอาที่พี่ๆถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่หกนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับเป็นสมเด็จเจ็ดชั้นนะครับผมเกศชัยโยองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม นี่นะครับรายการหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขแปดนะครับพี่ๆอันนี้ผม ไม่แน่ใจว่ากรุที่ไหนนะครับพี่แต่เป็นพระสมเด็จนะครับผมดูผิวกันได้นะครับผมมีคราบกรุนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จ รายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมรายการหมายเลขที่แปดใน อี พี นี้นะครับผม อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ พระนะครับผมสมเด็จนะครับพี่ๆ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญโชคดีลงยานะครับผมโชคดีหลังหนูหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับ รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมลงยานะครับพี่ๆนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมวิสาขาบูชาไตรลักษณ์นะครับ สองห้าสามสองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบนะครับจะเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนลงยานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ สำหรับหมายเลขสิบนี้นะครับผม นี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เป็นลงยาสีแดงนะครับผม เหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับ หรือว่าอาจารย์ทีมนั่นเองนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ หากท่านใดสนใจหลากหลายรายการก็สามารถพูดคุยราคากันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขสิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผม หลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆนี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ชมให้ชอบใจชมให้ถูกใจกันได้นะครับผม มีรอยจานด้านหลังด้วยนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆหมายเลขสิบสองนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ พ่อเงินนะครับพี่ๆอันนี้นะครับอันนี้เหมือนจะเป็นเนื้อผงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่ผมไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมองค์นี้ผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ตำหนินะครับพี่สีแดงๆนี่เหมือนจะเป็น โฟมนะครับผมที่ใช้ในการเลี่ยมนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญปิดตาพ่อแก้วเกสาโรนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับผม ปิดตาพ่อแก้วนะครับผมเป็นเหรียญปีหนึ่งเก้านะครับองค์นี้นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเหรียญปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆดูนะครับผม ผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสี่ครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับ องค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นหมายเลขสิบสี่นะครับผม เอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับ มีเบอร์เดียวเบอร์เดิมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สนใจอย่างไรนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเลทนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อ รวยนะครับพี่ๆเหรียญเออเลทหลวงพ่อรวยนะครับผมเป็นเลทลงยานะครับ นี่นะครับผม ขนาดสองบาทนะครับพี่ๆเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆดูนะครับมีอยู่ในด้านหน้าจะเป็นกรอบเลี่ยมให้ด้วยนะครับพี่ๆผมได้มาสภาพนี้เลยนะครับผม ได้ไปแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับพี่ๆ สวมข้อแขนได้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นเลทหลวงพ่อรวยนะครับผมผมมีมาแบ่งปันให้หลวงพ่อรวยแล้วก็หลวงพ่อกลวยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับ สองห้าห้าหกนะครับผมเป็นเลทรุ่นชนะจนนะครับพี่ๆอันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเลท รายการนี้นะครับผมหมายเลขสิบห้านะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเลทนะครับผมเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเลทอีกเส้นหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆอันนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นหลวงพ่อกวยชุตินาถโรนะครับปีหกสิบนะครับผมออกวัดโคสิตารามนะครับพี่ๆ อันนี้น่าจะไม่ไม่ทันหลวงพ่อนะครับผมแต่เป็นเลทนะครับผมผมเห็นแล้วพี่ๆน่าจะชอบนะครับพี่ๆนี่นะครับ ก็เช่ามาด้วยนะครับผมได้มาสองเส้นนะครับพร้อมกันกับเลทหลวงพ่อรวยนะครับอันนี้เป็นพ่อกวยนะครับ นี่ก็ลงยาสีเหมือนกันนะครับเป็นลงยาน้ำเงินแดงนะครับพี่ๆมีเลี่ยมด้านหน้าเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาถโรวัดโคสิตารามนะครับ ปีหกสิบนะครับผม นี่นะครับหกหนึ่งนะครับพี่พี่หกหนึ่งนะครับขออภัยด้วยนะครับขนาดสองบาทนะครับผมเส้นนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมแต่ถ้าหากท่านใดสนใจสองเส้นนะครับผมผมให้ที่แปดร้อยบาทนะครับผม แปดร้อยบาทนะครับพี่ถ้าหากสนใจสองเส้นนะครับผมพูดคุยกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นพระกรุนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับสิบเจ็ด สิบแปดนี้นะครับผม แล้วก็สิบเก้า ยี่สิบด้วยนะครับผมนี่นะครับวันนี้จะเป็นเลี่ยมถักลวดแบบนี้เลยครับผมรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่สำหรับพระกรุนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่รายการที่ สิบเจ็ดนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อชิ้นเก่านะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักลวดแบบนี้นะครับผมพระกรุนะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับพี่ สามารถขอดูรูปภาพกันได้นะครับผมก่อนที่จะเช่าบูชานะครับผมดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขสิบแปดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระกรุเนื้อชิ้นเก่าเหมือนกันนะครับองค์นี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการที่สิบแปดใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันดูได้นะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระกรุนะครับผมคล้ายๆพิมพ์ยอดขุนพลนะครับพี่หมายเลขสิบเก้า ยี่สิบนี้นะครับ อันนี้ก็ผมให้สี่ร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดชอบนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับ รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมบางท่านนะครับโทรมาแล้วก็ไม่ทันนะครับผมมีท่านอื่นปิดไปก่อนหน้านี้นะครับผมถ้าดูแล้วชอบก็สอบถามมากันได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับผมเช่าหานะครับผมนำไปต่อนะครับผมก็ผมยินดีแบ่งปันให้นะครับผมนี่นะครับสามารถพูดคุยราคากันได้นะครับพี่ๆรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ พระกรุเนื้อชินเหมือนกันนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ยอดขุนพลนะครับผมรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ พิมพ์เลี่ยมเก่านะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผม มีด้านหลังนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับพี่ๆเป็นเหนือดวงสองทั้งสององค์นะครับผมขออนุญาตสักครู่นะครับ นี่นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเอ่อนวะนะครับพี่ๆหรือว่าชนวนมวลสารนี่แหละครับ รายการยี่สิบเอ็ดนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญสวยเลยนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับผม เหนือดวงสองหลวงปู่มหาศิลานะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ รุ่นเหนือดวงนะครับพี่ๆต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับ ท่านใดดูและสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่นะครับปีสองห้าหกเจ็ดนะครับผมอายุแปดสิบปีนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมนี่จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ๆ ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผมมีหลากหลายรายการนะครับ นี่นะครับผม หลวงปู่ศิลานะครับผมวัดพระธาตุเมืองหินนะครับ อำเภอเขาวงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สองห้าหกเจ็ดนะครับพี่ๆอายุแปดสิบปีนะครับผม รายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขยี่สิบสองนะครับถัดมานะครับเป็นพระชินราชพิมพ์แต่งนะครับพี่ๆอันนี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์แต่งนะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ดูนะครับผมงานศิลป์สวยมากนะครับพี่ชินราชรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ท่านใดรับชมมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆเป็นอย่างมากนะครับผม นี่นะครับ ดูกันได้นะครับผม นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ หากชอบใจองค์ไหนในวันข้างหน้านะครับผมก็สามารถสอบถามกันได้นะครับผมวันนี้ไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับพี่ๆรายการนี้เป็นพระกริ่งนะครับ นี่นะครับผม พระกิ่งรายการนี้นะครับผมหมายเลขยี่สิบสี่องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาท จะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมเป็นกริ่งปวเรศนะครับผมอันนี้เก่านะครับพี่องค์นี้นะครับดูจากเนื้อแล้วนะครับผม นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมนี่เป็นใต้ฐานนะครับ นี่นะครับพี่ๆพยายามลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมเพื่อให้ได้ดูแบบชัดๆนะครับพี่ๆนี่สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลังเตารีดนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับรายการรองสุดท้ายนี้นะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆพิมพ์เตารีดนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผม ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อย ห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบหกนะครับผม สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้นะครับผม ผิวนะครับผมสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดที่รับชมและชอบใจนะครับรับชมและถูกใจรับชมและสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ไลน์ แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว มีแอดตรงด้านหน้านะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่ารายการไหนนะครับท่านใดสนใจหลากหลายรายการมีราคาพิเศษให้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ